ปริศนาทายเมนูอาหารในหนึ่งนาที
ปริศนาทายเมนูอาหารในหนึ่งนาที สบาย
หรอ
สิบวิอะไม่เกิน
คนรู้ก็ไม่เกินเลยค่ะ
สามสองหนึ่ง
อาหารไทยค่ะค่ะ
ใช่ครับ
เป็น signature ของไทยไหมคะ
ก็ถือว่าเป็น
ภาคอะไรคะ
มีไม่แน่ใจอะภาคกลางมั้ง
คนทานเยอะไหมคะ
เยอะ
เป็นอาหารทอดหรือว่าเป็นต้มคะ
มีมีทอดครับ
ทอดมันกุ้ง
ไม่ใช่
ข้าวผัด
ผัดกะเพรา
ไม่ใช่
มีกะทิป่ะคะ
เออ มีไหมฮะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่น่ามี
มี
อะไรวะ
เป็นอาหารทะเลไหมคะ
มีมีส่วนประกอบครับ
มีปูไหมคะ
ไม่มีครับ
ต้มยำกุ้งเหรอ
ไม่ใช่ครับ
มีกุ้งไหมคะ
เออไม่มีครับ
เป็นเส้นไหมคะ
ไม่ใช่
เป็นข้าวใช่ไหมคะ
อ่ากินข้าวกับอันนี้ได้
แกง แกงกระนองกรุบ
ต้มจืด ไม่รู้เลย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ ไข่เจียว
ราดหน้า
น้ำพริกปลาทู
อ๋อ ยากเลย